ชาวลัคนามีนทุกคน วันนี้ผมมีเรื่องสำคัญมาบอก เพราะตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสาม สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ ดาวเสาร์จะย้ายมาอยู่ในราศีกุม ซึ่งเป็นเรือนที่เกี่ยวกับพื้นที่ส่วนตัว การพักผ่อน และงานเบื้องหลังของคุณ ถือเป็นช่วงเวลาที่เหมาะกับการเปลี่ยนหลังบ้านให้เป็นฐานที่แข็งแรง เพื่อเตรียมพร้อมสำหรับความมั่นคงในระยะยาว การย้ายของดาวครั้งนี้จะนำโอกาสดีๆ มาให้คุณในเรื่องเหล่านี้ งานเบื้องหลังและรายได้ระยะยาว ถ้าคุณทำงานที่เน้นเบื้องหลัง เช่น นักวิจัย นักเขียน หรือนักบัญชี นี่คือช่วงเวลาทองที่คุณจะมีโอกาสได้สัญญาแบบยาว หรือข้อตกลงที่ให้ผลตอบแทนต่อเนื่องจากช่องทางใหม่ๆที่เข้ามา งานกับต่างประเทศ สำหรับคนที่สนใจงานต่างประเทศ การเรียนต่อ หรือการสอบใบประกอบวิชาชีพ นี่คือช่วงที่ประตูจะเปิดกว้างมาขึ้น ถ้าคุณเตรียมตัวเรื่องเอกสารและทักษะที่จำเป็นไว้ให้พร้อม การพัฒนาสุขภาพจิต การลงทุนกับสุขภาพจิตถือเป็นสินทรัพย์ที่สำคัญ ลองหาเวลาสั้นๆ ไปเข้าคอร์สสมาธิหรือโยคะ ซึ่งจะช่วยให้คุณจัดการความเครียดได้ดีขึ้น และผงส่งผลดีต่อประสิทธิภาพในการทำงานในระยะยาว แม้จะมีโอกาสดี แต่ก็ควรระวังเรื่อง ค่าใช้จ่ายที่ซ่อนอยู่ เรื่องนี้เกี่ยวข้องกับค่าใช้จ่ายที่อาจไม่คาดคิด เช่น ค่ารักษาพยาบาล หรือค่าดำเนินงานต่างๆ ควรเตรียมเงินสำรองไว้บ้างเพื่อรับมือ เรื่องส่วนตัว ดาวราหูอาจทำให้เรื่องส่วนตัวหรือความลับของคุณถูกเปิดเผยได้ง่าย นอกจากนี้ยังมีอาจมีข้อเสนอที่ดูดีเกินจริงเข้ามา ควรใช้เวลาไตร่ตรองให้รอบคอบก่อนตัดสินใจ สุขภาพจิตและการนอน ดาวเสาร์อาจนำความรับผิดชอบใหม่ๆเข้ามา ทำให้คุณรู้สึกวิตกกังวลได้ง่าย ควรจัดตารางการนอนให้สม่ำเสมอ และหาเวลาพักผ่อนให้เพียงพอ สรุปแล้วสำหรับชาวลัคนามีน นี่คือช่วงเวลาที่คุณจะได้สร้างฐานที่มั่นคงให้กับตัวเอง ไม่ว่าจะเป็นการทำงานเบื้องหลัง การทำ passive income หรือการพัฒนาตัวเองเชิงจิตวิญญาณ หากคุณใช้จังหวะนี้อย่างรอบคอบและมีวินัย คุณจะสามารถเปลี่ยนช่วงเวลาแห่งความท้าทายนี้ ให้เป็นโอกาสที่ดีที่สุดในชีวิตได้อย่างแน่นอนครับ